เฮ้อระเบิดดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ตูม บอย โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะไม่ได้มาเล่น EP 2 แล้วนะคะ คือเล่นไปเล่นมามันเบื่อมากเลย ก็รู้สึกว่า วันนี้ EP 2 แล้วกัน เราจะมาทำลายเกาะนี้ หาระเบิดแป๊บ คือแบบว่าเล่นนอกรอบอะไรพวกเนี้ยมันก็แบบทำประตูนรกมันก็ไม่ได้ อะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน คือมันเบื่อมากจริงๆนะคะ ขออภัยด้วยที่ใครอยากดูภาค 2 ต่อ แต่มันไม่มี คือมัน แบบมันเบื่อ มันก็เลยต้องทำลายเนาะ ลาก่อน ตูม กระจุย ตูม เราต้องทำลาย ไอ้บ้า ไปเลย บ๊ายบาย โอ้โห ดังมาก ปุ๊บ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  หนีแป๊บ ต้นไม้จ๋า บาย ตุ่ม ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือมันเบื่อมากจริงๆอ่ะ มันก็เลยต้องทำ ถ้าแบบเล่นนานๆแล้วไม่เบื่อก็จะทำอยู่หรอก บ๊ายบาย บ้านฉัน ตุ่มๆ ระเบิดไปซะ ทำไมมันไม่ระเบิด ระเบิดแค่นี้นะ ปุ๊บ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  โอเคค่ะ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไม่มี part หน้าแล้ว ระเบิดไปแล้ว บ๊ายบาย